เหมือนเข้ามาในเมืองลับแล เดินมาคนเดียวอาจจะหลงได้ แต่ถ้าอยากกินข้าวเหนียวจะไม่ได้นะ เกือบเดินตกบ่อ บรรยากาศแบบว่าน่าเจอแม่เบี้ยมาก
1 hour later.
ถึงหาดละไมเป็นที่เรียบร้อย
ร้อนไหม
ร้อน
พออยู่ในร่มลมเย็นนะ
ขอบคุณครับ
นั่งรถใช่ไหมครับคนละ100ไปกลับนะครับ รอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวรถจะลงมา
รถอะไรคะ
รถออฟรถครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
นี่เราอยู่ แพนด้าเกิร์ล
ใช่เหรอ
ขี่ช้างอยู่เมื่อกี้
คนนี้ที่ประกวดได้รางวัลที่งานสมุย tattoo กระแทกมากไหมครับข้างบน
ไม่ทางลาดยางครับ
มีนั่งช้างเข้าไปไหม ไม่มีใช่ไหม โอ้โห
โอ้
เว้ย ใจเย็นพี่ใจเย็น เมื่อกี้คิดว่าเลี้ยวผิดทาง สูงมาก
I love the way you pulling up my hair and the way you take me over there.
สวัสดีครับ
I'm your slave, please take me anywhere, take me anywhere.
ห้ามเดินสวนทาง
I love the way you please me.
อีกสูงบ่กว่าสิถึง <laughs> เดินมีเยอะ
ข้างบนเลยค่ะขึ้นไปเลย100 เมตร
100 เมตรนะ
100 เมตรแบบอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่
เดี๋ยวเราวิ่งขึ้นไปเลยดีกว่า
ซื้อน้ำมากินหน่อย
กินอันเนี้ยไปไม่ถึงแน่เลยกระป๋องเท่าไหร่ครับ
40ค่ะ
แล้วหน้าไหนน้ำถึงจะเยอะครับเนี่ย
ฟ้าประมาณตุลานี่มันหน้าทุเรียนออกดอก
อ๋อ
เขาเลยเอาน้ำลูกทุเรียนลง
อ๋อ
ไม่ค่อยลงมาข้างล่าง
อ๋อ
มาแล้วก็ต้องไปให้ถึง
I love the way you please me.
โอ้โห เราจะออกนอกเส้นทางไปนิดนึงนะครับ
The way you please.
เหงื่อแตกซิกซิก How far right now maybe? 3 minutes. โอเค มาผิดหน้าไปหน่อยนะ มาน้ำตกต้องมาหน้าฝน ช่วงพายุเข้าอ่ะ จะได้เห็นน้ำป่า เห็นร่องรอยของคนที่ทำลายธรรมชาติแล้ว
Baby, don't blink. The way you please me. I love the way you please me. The way you please me. I love the way you please me. The way you please me.
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ บายบาย
ทะเล
I love the way you please
อ๋อไม่ให้ไปโอ้
No no
The way you please me.
ขอบคุณครับ
เองยุงกัดเขาอ่ะเองเต็มขาเลย
จริงป่ะ
เออ ระวังมันไข้เลือดออก
งั้นให้ซอยเท้าที่ถี่เข้าไว้